โอ้กับข้าวเย็นนี้นะครับ ก็มี
เจียวนี่แต่ง
ไข่พะโล้ไข่พะโล้นะครับนี่
มะเขือกินเป็นป่ะ มาตักให้ลูกชายตัวเองหน่อยสิเอา
ไข่พะโล้ตักให้ลูกชายหน่อย นี่ไข่พะโล้
น่องด้วยหนึ่งน่อง
ฮะ
น่องด้วย
อย่าให้มันกินเยอะเลย
เอาจริงเหรอ
นี่ก็เป็นแม่บ้านนะครับแม่บ้านนี้สวยที่สุดแล้วนะครับนี่
เพราะว่ามีผู้หญิงคนเดียวตรงนี้
เพราะว่ามีผู้หญิงที่ <laughs> เอาน่องไหม นี่ก็เป็นพันอะไรครับ
มา
พันสี่ครับ
ดีๆพันอะไรครับ
พันโทครับ
พันลำนะ
เอ้ยพันเอกครับ
พันลำนะครับ มึงชอบพันลำ <laughs> นี่ครับก็มีไข่พะโล้ไก่พะโล้นะครับน่องไก่ใหญ่ๆโอ้
น้ำหนัก
น่ากินนะครับนี่ น่องใหญ่ๆเลยนี่โอ้ แล้วก็มีผัดอะไรพี่เจี๊ยบ
ผัดมะเขือยาวหมูสับ
มะเขือยาวพี่เจี๊ยบบอกช่อบกินผัดมะเขือยาวของตาเอฟนะครับ
ผัดผักใส่ไข บอ บอค่ะ <laughs> บอค่ะ
ตาเอฟไปไหนนี่ตาเอฟเนี่ย
นั่นไง
พ่อครัวนะครับ
นั่นน่ะ นั่งตัวเบลอเบอเทอร์นั่นน่ะ
นี่น่องไก่ใหญ่ๆดูดิโอ้โห
ได้เลยต้องให้เด็กๆกินให้เต็มที่ แล้วก็ลดน้ำหนักเอาเองเด้อ
ไอโตไวไหมพี่เจี๊ยบนี่ไอพันโทกับพันเอก
ไวมาก
โตไวมากเนาะ
เพราะว่าที่เจอครั้งแรกถ่ายรูปตัวแค่นี้เองตอนนี้มันจะสูงกว่าเราแล้ว
นี่จะสูงเท่าพี่เจี๊ยบแล้ว
ใช่
มีผัดมะเขือนะครับ
มากินข้าวกัน
มะเขือยาวใส่หมูแล้วก็ผัดผักนะครับนี่โอ้โห
ใช่ สุขภาพ
กับข้าว พีเคตอนเย็นนะครับ
พี่ไปดูมวยต่อยเหรอ
นั่นใครอ่ะ
กินหลายๆกินหลายๆ
นายนั่นใครอ่ะนะบอกให้เดินก็เดิน
นี่
ยาวยาวถีบถีบงั้นอ่ะ
<laughs> นี่ก็กองเชียร์นะครับกองเชียร์เพชรฤทธิ์พร้อมนะครับ
พร้อมพร้อม
นี่ก็เป็นเพชรฤทธิ์นะครับ เพชรฤทธิ์ก็ป้องกันแชมป์ช่อง7สีนะเพชรฤทธิ์นะ
ครับ
แชมป์ยังต้องอยู่ที่เดิมนะเว้ย นะ
แกต้องอยู่
ไอ้เมฆ แชมป์ต้องอยู่ที่เก่านะมึง
ครับ
เป็นไงมั่นใจ
มั่นใจครับ
เตรียมแผนเตรียมอะไรไปเรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
ศึกษาคู่ชก ไว้แล้ว เคยชกกันไหมอ่ะเพชรฤทธิ์อ่ะ
เคยครับเคยชกกันรอบหนึ่ง
รอบหนึ่งก็คือชิงแชมป์105นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
เกมการชกวันนั้นเป็นไงเรารู้ตัวว่าชนะประมาณช่วงยกไหนวันนั้น
ก็ช่วง ยกสี่ครับยกสี่เราเดินแทงเดินเขาได้
ยก เขาเป็นมวยอะไร
มวยฝีมือครับ
เขาเป็นมวยฝีมือใช่ไหมเราก็คือเอาลูกยาว เดินเสียบเดินแทงเข้าไป
ครับผม
ก็ดูว่าสี่ยกนี่รู้ว่าตัวเองได้เปรียบแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
รู้ว่าชนะแล้ว
รู้ว่าชนะแล้ว
ชกกันมานานยังประมาณกี่เดือนละ
หลายเดือนแล้ว
หลายเดือนแล้วเนาะ
ครับผม
แล้วล่าสุดนี้เราชกกับใคร
เพชรต้นเสครับ
เพชรตวนเป๋ไอ้ช.5พยัคฆ์ใช่ไหม
ครับผม
ก็วันนั้นก็ที่ไหนราชดำเนิน
ครับ
วันนั้นก็ได้เปรียบรูปร่างนะใหญ่ยาวขนเยอะ นะเดินเสียบเดินแทงเหมือนเดิมสไตล์เรา
ใช่
ไฟนี้ก็เต็มที่นะ
ครับผม
ฝากแฟนคลับ FC หน่อยเพชรฤทธิ์
ก็ฝากแฟนคลับ FC ช่วยติดตามด้วยครับไฟต์นี้ก็เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ครับ
อาชีพมีไหมอาชีพไฟนี้มียังล่วงหน้ามียัง
มีอยู่ครับ
มีอาชีพล่วงหน้าเท่าไหร่ไฟนี้
ก็ พอประมาณละ
พอประมาณบอกหน่อยได้ไหมFC เขาจะเชียร์เราเขาจะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมีอาชีพ
ก็พอมีอยู่
เยอะนะอะไรเงี้ย เรามีอยู่นะมีแน่นอนนะ
แน่นอน
ไอ้มันไม่ยอมบอกนะครับ FC มันแสดงว่าเยอะอยู่นะ น่าจะ6 หลักนะ6 หลักแน่นอนนะดูแล้ว
อ่า
6 หลักนะครับ
มี
มีนะครับเพชรฤทธิ์ก็กินข้าวเรียบร้อย กินอิ่มนอนให้หลับ นะ
ครับ
เดี๋ยวน้าแว่นไปเชียร์เหมือนเดิม
ครับผม
แล้วก็พา
แก้ว
พวกนี้ไปเชียร์ด้วยนะครับกองเชียร์ก็เข้าได้ประมาณ
ไป
50 คน เป็นมวยป้องกันแชมป์นะครับช่อง7สีคู่เอกนะครับขยับมาชกคู่เอกนะเพชรฤทธิ์
ครับ
ขยับมาเป็นคู่เอกแล้วนะเพราะว่าไอ้นั่นถอน
ใคร
คู่ไอ้เนี่ยถอนคู่ไอ้อะไรนะศิษย์วัดเสือ
อ๋อกล้องศึก
คู่กองศึกถอนขยับไปชกอีกอาทิตย์หนึ่ง ก็เขาก็เลยเอาขยับคู่ ไอ้คู่เราอะมาเป็นคู่เอก ชกคู่เอกเลยช่อง7สีนะครับเพชรฤทธิ์ก็ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้เพชรฤทธิ์ด้วยนะครับ
ครับผม
นี่ก็เป็นพันโทนะครับแห่นอย่างเดียวนะครับ มวยไม่ซ้อมนะครับมวยไม่ค่อยเน้นนะครับช่วงนี้เน้นกินนะครับกินอย่างเดียวครับจะได้โตไวนะครับ นี่ก็เป็นกังวานน้อยนะครับกังวานน้อยนี่ก็ซ้อมมึงซ้อมนานๆหน่อยเที่ยวนี้ จะได้เต็มที่เต็มตัวเต็มใจเต็มที่3 มิถุนายนนะกังวานน้อยนะครับ กินเยอะๆกังวานน้อย นี่ก็เป็น แนะนำตัวหน่อย
กังปีน้อย
กังปีน้อยกับกังวานน้อยครับ <laughs> เป็นไง ล่าสุด
ผมนะ
แพ้ก็แต่ก็โชคดีสู้เต็มที่แล้วล่ะ
ร้านค้าแม่เนี่ยครับ
แพ้กระดูกมวยนะ อาวุธเขาเยอะ เราก็ต้องเสริมต้องพัฒนากันไป ฝากเป็นกำลังใจให้กังปีน้อยกันต่อไปนะครับ FC แฟนคลับ PK อย่าพึ่ง หายไปไหนครับก็ดูกันไปสู้กันไปครับพัฒนากันได้นะครับ นี่ก็เป็น
ให้เลยครับ
พันเอกต่อยวันไหนครับ
ยังไม่มีเลยครับ
ยังไม่มีได้ไงบอกไปแล้ว3 มิถุนาเย็ดเป็ด
อ้าว มีตั้งโดน
มั่วเอาอีกโดนมันก็เป็นละกันเก่าตัว แม่นวะ
มาแก
ครับก็กินข้าวนะครับนักมวยก็กลับกันหมดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นนะฝั่งนู้นเป็นใครปอ
พันจอบ
ฮะ
พันหม่อม
พัน หม่อมนะ
โอ้ยบอกว่าเย็นไง เย็นแม่งสองเหลี่ยมมุนบอกด้วย
<laughs> อย่าให้เหลาบอกด้วยอย่าให้เหลาเถอะ อย่าให้เหลา ว่ากันไป
เป็นผู้สาวทางอยู่สวนนะ